สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ดูภาคแรกไปแล้วก็กลับมาดูภาค 2 กันนะฮะอ่ะในวันนี้นะเราอยู่กับคุณ MJG นะ จาก clan อะไรเนี่ย Berserker หรือเปล่าฮะ อ่ะไม่รู้นะว่าต้องอ่านยังไงนะ รู้แต่ว่าเขาเล่นเป็น Protoss สีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรไม่ทราบนะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะครับผมเล่นเป็น Terran สีน้ำเงินนะฮะแต่ว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่ในลีก Grandmaster นะฮะ Grandmaster ก็คือลีกสูงสุดนะฮะหรือว่า rank สูงสุดของ StarCraft 2 นะแต่ว่าคุณ MJG เนี่ยเขาไม่ได้ลง rank นะไม่มี rank ไม่มีลีกบอกนะว่าอยู่ลีกไหนนะอ่ะตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Whispers of Gold นะฮะหรือว่าเสียงกระซิบแห่งทองนะครับผมทองจริงๆนะดูจากโทนสีนะเป็นโทนสีเหลืองทองนะแต่พูดถึงทองแล้วมันมีกองเงินกองทอง มีไหมมีให้ดูปะมีไหมเหมือนจะไม่มีนะมีแต่ใบไม้สีทองนะโอเค ก็ช่างมันนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ MJG ตบกับ Grandmaster นะ แต่ว่าไม่รู้ว่า Grandmaster เซิร์ฟเวอร์อย่าง ไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะ ขออภัยนะลิ้นพันกันนะครับเมื่อกี้เป็น Grandmaster มันก็จะดุเดือดหน่อยนะ MJG นี่ก็ไม่ได้อยู่ในลีกนี้อาจจะเป็นคนน่าจะเป็น ID Smurf มั้งไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่ๆนะมาวาง pylon ตรงนี้แสดงว่าจะทำ rush อะไรสักอย่างนะ ซึ่งอาจจะเป็น Stalker ก็ได้นะ Stalker rush Zealot rush หรือว่า Robotic Facility อันนี้น่าสนใจนะ แต่ว่าเวลาตบกับคน rank สูงๆเนี่ยถ้าหากว่าเล่น rush หรือว่าเล่นชีสเล่นอะไรที่มันอยู่นอกตำราเนี่ย จะได้ผลดีมากเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว <laughs> เขาจะไม่ทันตั้งตัวนะแต่ว่าถ้าระดับ Grandmaster นะจริงๆ ระดับ Master ระดับ Diamond ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีแก้ rush อยู่แล้วนะ เราก็ฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหมาถูกทางมากเลยนะ ส่งออก Creeper มา scout ตรงนี้จ้าเอพอดีนะครับผม อะไรเอ่ย Robotic Facility นะเรียบร้อยครับจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินต้องวางแนวป้องกันหนาๆแล้วนะบังเกอร์ต้องมานะครับเพราะว่า Robo <coughs> ขออภัยนะ สาย Robotic Facility ของฝั่ง Protoss เนี่ยเป็นอาวุธหนักนะฮะแล้วตรงนี้อ้าวย้ายมาวาง pylon ตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห เอาแบบสุดๆเลยนะ ฝั่งสีแดงนะ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมีลมพัดออกมาด้วยนะ เป็นลมหรือว่าเป็นเหมือนเป็นฟองอากาศ มันคืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจคนสร้าง map <laughs> อ่ะ pylon มาแล้วนะวางอะไรครับ ฝั่งสีแดง มีศาสตร์แต่ที่แน่นะฮะ warp gate กำลังมานะ แล้วตรงนี้ Robo มีการกด Immortal มาแล้วนะ และในขณะเดียวกันรู้สึกว่าจะมี Stalker มาด้วยนี่ไง มาทำ damage นิดหน่อยนะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ตัวทอนะ อยู่ในทอของฝั่ง Terran นะฮะดูจากป้อมปืนที่มือสองฝั่งนี้นะนะ <laughs> แต่ยังไงครับ Stalker มา 2 ตัวยังเข้าไม่ได้นะ Immortal มาแล้ว พอเอาไว้แหกบังเกอร์ได้อยู่นะ คิดว่านะ แล้วตอนนี้ Factory มาแล้วนะครับ ต่อ Tech Lab สร้างไซโคลนนะฮะ Starport ว่าไงครับ Medivac กำลังมานะ แล้วก็Immortal เข้ามาอย่างนี้เลยนะ ไซโคลนออกมาแล้วนะครับ ดึง Immortal หนีนะฮะ ตรงนี้ให้ออกนอกระยะการใช้ skill Lock On ของไซโคลนด้วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ไกลพอแล้วนะ ขออภัยนะ เมื่อกี้มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ โอเค gateway มาอีก 2 หลังนะ จุดนี้นะครับ ซึ่ง warp gate ก็กำลังจะเสร็จนะฮะ ฝั่งสีแดงเล่น rush แบบชัดเจนนะครับ ไม่มีการลง base 2นะ จังหวะนี้ มีการลง shield battery ไว้แล้วนะ แล้วก็พยายามยิงนะครับ เรียบร้อยครับ supply แตกแล้วนะ สามารถมองเห็นพื้นที่ด้านบน ramp layer นี้ได้นะ เพราะว่ามีตัว warp prism คอยเปิด map อยู่นะ นี่นะครับ มุมมองฝั่งสีแดงนะ ฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับ จังหวะนี้ Marine Cyclone มาเน้นๆนะครับ เรียบร้อยครับไซโคลนแตกนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินต้องรับ Marine กลับขึ้นมาบนนี้ แล้วก็มี Siege Tank ออกมาแล้วด้วยนะ โอเค วางแนวป้องกันได้ดีมากนะ แต่ว่าคุณ warp Stalker ในระยะยิงของ Siege Tank เนี่ยนะฮะ มัน cancel ไม่ได้ด้วยนะครับ บึ้มไปแล้วนะ โอ้โห ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยนะ อ๋อ Immortal อีกตัวหนึ่งมาแล้วนะ โอเค Siege Tank ระยะยิงถึงประมาณนี้นะ Unbuildable place โอเค เป็นเศษเหล็กที่ทำให้วางสิ่งก่อสร้างไม่ได้ ตรงนี้ไงครับ Reaper มายิง Pylon แล้วตรงนี้ Robo กำลังสร้างเป็น Warp Prism ออกมานะ เพิ่มเติมนะ โอ้ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Raven ด้วยนะ น่าสนใจนะ เป็นยานบิน Spellcaster นะฮะ เป็น support นะฮะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ warp Adept ลงมา 3 คนนะ จะส่งไปทางไหนเอ่ย ไม่ส่งไปทางไหนนะ แต่ว่ามารวมตัวกัน จังหวะนี้ warp ขึ้น Warp Prism ไม่ใช่นะ แต่เป็น Immortal นะ โอ้ เราจะได้เห็นทุย Immortal Dancing กันแล้วนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห warp อัดใส่อะไรนะ Siege Tank นี้เลยนะ แล้วตรงนี้เอา Adept ขึ้นมาได้แล้วเรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดง เอ้ย ฝั่งสีน้ำเงิน คุณจะกันบ้านไงครับเนี่ย unit ต้องออกมาให้ทันด้วยนะฮะ Siege Tank กำลังประกอบอยู่นะครับ จะทันหรือเปล่า แต่ที่แน่ Marine ออกมาโดน Adept ตามเก็บหมดเลยนะครับ Adept ก็เพิ่งจะ warp ลงมาด้วยเมื่อกี้นะ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห ชิ้นส่วนกระจุยกระจาย เป็นภาพที่โหดร้ายมาก หวังว่า YouTube จะไม่แบนคลิปนี้นะฮะ ก็ไม่น่าแบนนะ Stalker ตัวนี้ โอ้ย เลือดเหลือ 3 ตรงนี้นะครับ ฝั่งสีแดงก็ drop อีกรอบนึงนะ ยังดีนะ มี Siege Tank กันไว้อยู่นะ ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ พอยืนหยัดได้ แต่ก็ยืนหยัดไปได้แค่แป๊บเดียวนะ แล้วในขณะเดียวกันตรงนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โห Reaper พยายามมายิง warp gate นะฮะ กว่ามันจะพังนะครับ ตรงนี้ไงครับ สร้าง Marine มาแต่ไม่เอาเข้าบังเกอร์นะฮะ แล้ว Raven ทำอะไรครับ วางป้อมเรียบร้อยครับ วางปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ อย่างรวดเร็วนะ มีการ micro ตัว Stalker ไปยิง Raven ด้วยนิดหน่อยนะเมื่อกี้ ฝั่งสีแดงนะ ตรงนี้ยังไงครับ Banshee มาแล้วนะ โอ้โหแต่ฝั่งสีน้ำเงินไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับต้องไม่มีอะไรจะสู้ด้วยนะฮะต้องดึง SCV มาซ่อมนะฮะเอ้ยมาจิ้มนะครับจังหวะเมื่อกี้เอาไปแทงโอ้โหแต่ก็กันบ้านไว้ได้อยู่นะ หวุดหวิดอยู่นะฮะ โอ้โหฝั่งสีแดงก็เกือบไม่รอดนะครับเหลือ Adept กับ Stalker นะครับเอ้า Reaper กลับบ้านมาพอดีตายสิครับลักษณะนี้โอ้โหกระจุยกระจาย map นี้เป็น map รวมทุยเป็น map ที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำนะ พวกเศษซากพวกระบบ ragdoll มันก็จะกระจุยกระจายไกลหน่อยนะอย่างที่เห็นนะ จังหวะนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดง หาจังหวะเหมาะๆนะครับwarp Stalker ลงมานะครับตรงนี้Banshee โดนไปนะ โดนไปนิดหน่อย ตรงนี้ warp gate ยังเหลืออยู่โอเคฝั่งสีแดงก็ยังไม่ขยายฐานเช่นเดิมแต่ว่าใช้ตัวเก็บได้18ตัวซึ่งมันเกิน limit ที่ตัวเกม แนะนำนะจริงๆนี่ควร16นะ แล้วก็ supply ไปลงกับการสร้าง unit ซะมากกว่า นะนี่คือสิ่งที่เกมมันแนะนำแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสแกนดูไม่เจอ base 2นะครับผม สีน้ำเงินก็จะ เป็นหวั่นๆแล้วเอ้ย base 2ไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันไปอยู่ตรงไหนทำไมสร้าง unit มาได้เยอะจังอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคิดว่าอาจจะสงสัยนะตรงนี้ Immortal เข้าปะทะเลยนะครับอ้าวไม่ปะทะแล้วครับรับขึ้นยาน มาปล่อยตรงนี้แล้วยังไงครับ มีไวกิ้งมาด้วยนะฮะกะจะเอามาสอย Warp Prism นะ นี่ โอ้โห Orbital Command 2หลังหลังที่2นี่ไม่ได้ landing ตรงนี้แน่นอนนะ ถ้า landing ก็คงควรที่จะเป็นแถวนี้นะปลอดภัยสุดนะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวฝั่งสีแดงเขามา scout เจอนะ แล้วตรงนี้ไหมครับสแกนดูเลยนะ เจอ Pylon 4นะครับกับ Shield Battery 1นะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเหมือนจะลงมาโจมตีแล้วครับ ไม่ไหวอยู่ดีนะฝั่งสีแดงใช้ Adept แยกร่างเข้ามาคุม Marine เลยนะจังหวะนี้มาแล้วครับผม Marine ไหลเข้าไปที่แนวแร่จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห Siege Tank ก็ช่วยยิงด้วยนะ แตกหมดนะฮะ Adept ไม่รอดนะครับ แล้วทำไมมีซาก Immortal มาด้วย <laughs> มีทราบแต่ที่แน่นะครับฝั่งสีน้ำเงินลงมาแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้โหฝั่งสีแดงเหลือ Stalker อยู่3ตัวไม่น่าไหวนะฮะ GG ครับฝั่งสีแดง เว้นแต่จะมีอะไรมาเติมซึ่งก็ไม่น่ามีนะฮะ เรียบร้อยครับต้องถอยแล้วฮะแล้วถอยไปอย่างนี้เนี่ยฝั่งสีน้ำเงินเขาจะสวนนะฮะเขาจะโต้กลับในทันทีนะครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โหฝั่งสีแดงมา หาเรื่อง Grandmaster นะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ GG well play เลยนะโอ้โห อ่ะสุดท้ายแล้วชัยชนะก็ได้ตกเป็นของผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีน้ำเงินนะผู้เล่น Grandmaster ของเรานะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ